รายการนี้ เหมาะสำหรับนักศึกษาทั่วไป
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่รายการนะครับ Van on the Floor นะครับ วันนี้พวกเราจะพาไปที่สถานที่ที่ทุกๆคนย่อมรู้จักกันดีนะครับวัยรุ่นทุกคนต่างรู้จักกันดี ยังไงอยากรู้ใช่ไหมครับ เตรียมพร้อมและตามผมไปเลยครับ
การเดินทาง ถ้ามาจากถนนรัชดาภิเษกก็จะผ่านศาลแขวงพระนครเหนือ และสถาบันพัฒนาข้าราชการ ตรงมาตามทางเรื่อยๆ ก็จะพบแยกรัชดาลาดพร้าว และตลาดรัชดาไนท์ก็จะอยู่ทางขวามือของท่านผู้ชมครับ
โอเคครับผมก็มาถึงที่ที่ผมจะพามาแล้วนะครับผมตลาดรัชดาไนท์ครับผมตามมาครับ
ผมเชื่อว่าใครหลายคนคงเคยได้ยินถึงแหล่งขายอะไหล่เก่าของรถคลาสสิก ที่มีให้เลือกหามากมาย ตั้งแต่โฟล์กเต่า ออสตินมินิ เวสป้ารวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่ตั้งวางเรียงรายขายอยู่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ ย่านถนนราชดำเนินเมื่อในอดีต แต่ในปัจจุบันได้มีการเคลื่อนย้ายทำเลมาอยู่ตรงบริเวณพื้นที่ว่าง แยกรัชดาลาดพร้าวอยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินรัชดาภิเษกนั่นเอง และในทุกค่ำคืนของวันเสาร์สถานที่แห่งนี้จะกลายเป็นแหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่ เป็นแหล่งรวมพลของรถคลาสสิกต่างๆ รวมถึงอะไหล่ที่หาไม่ได้ในท้องตลาดทั่วไป และที่ขาดไม่ได้คือของกินที่มีให้เลือกสรรกันมากมาย พ่อค้าแม่ค้าจะเริ่มตั้งร้านตั้งแต่เวลาประมาณ1 ทุ่มไปจนถึงตี 2ของทุกค่ำคืนในวันเสาร์เท่านั้น
จะขอให้เธอลืมและเข้าใจว่าทุกนาทีไม่มีอะไรแน่นอน
ครับผมมาดูร้านเวสป้ากันดีกว่า ตอนเนี้ยผมเล็งไว้คันสีเขียว ถูกใจผมมากเลยไปถามราคาเดี๋ยวเท่าไหร่ สวัสดีครับพี่
ครับ
เวสป้าคันนี้สีเขียวโดนใจผมมากเลยครับผมอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับผม
ราคารวมโอนมีทะเบียนนะครับ 65,000
ครับผม เท่าไหร่นะครับ
65,000
65,000นะครับ 65,000โอเคนะ เฮ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวจะจัด นี่ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมนัดเพื่อนไว้คนหนึ่งไม่รู้ว่าจะมายังนะ เดี๋ยวผมลองไปหาเขาดูดีกว่า
และตอนเช้าในวันที่ฝนจาง คนที่อ้างว้างจะเดินเปลี่ยนทิศไป ใครจะได้รู้คงทนแค่ทุกร้อง
เอ้ามานานยังวะเฮ้ยไม่โทรบอก